น้องต้นข้าว ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ ขึ้นจอโฆษณาบิลบอร์ด ณ ไทม์สแควร์ เส้นทางสู่ดวงดาวของน้องต้นข้าวสุปรียา เปลี่ยนคำวิจารณ์เป็นพลังใจสู่ความสำเร็จ แสงดาวดวงใหม่และความท้าทายที่รออยู่ ในวงการเพลงลูกทุ่ง น้องต้นข้าวสุปรียา คือชื่อของศิลปินดาวรุ่งที่เปล่งประกายขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เธอเป็นเจ้าของความสำเร็จมากมายที่หลายคนใฝ่ฝัน แต่เบื้องหลังแสงไฟที่สว่างไสวนั้น คือเรื่องราวของการเดินทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ น้องต้นข้าวต้องเผชิญกับอุปสรรคและแรงกระทบมากมาย เรื่องราวของเธอจึงเป็นบทพิสูจน์ที่ทรงพลังของการก้าวข้ามผ่านทุกปัญหาด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง ความอดทน และการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เรื่องราวของเธอเปรียบเสมือนบทเรียนล้ำค่าที่เราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้ ซึ่งเรื่องราวนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่ความสำเร็จ แต่เริ่มต้นที่ความมุ่งมั่น อันนำพาเธอไปสู่เกียรติยศและความภาคภูมิใจที่เป็นรูปธรรม เกียรติยศและความภาคภูมิใจ รางวัลแห่งความมุ่งมั่น ความพยายามของน้องต้นข้าวได้ผลิตดอกออกผลเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถและความดีงามที่เธอได้สร้างสมมา เป็นดั่งกำลังใจให้เธอก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางสายนี้ รางวัลเยาวชนต้นแบบ น้องต้นข้าวได้รับโล่รางวัลเกียรติยศ ในฐานะผู้ที่มีความประพฤติดี มีคุณธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมเมื่อช่วงวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมา รางวัลนี้สะท้อนให้เห็นว่า นอกจากการเป็นศิลปินที่มอบความสุขให้ผู้คนแล้ว เธอยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ ในด้านคุณธรรมอีกด้วย โอกาสสู่บิลบอร์ดระดับโลก ความรักและการสนับสนุนจากแฟนเพลง ส่งผลให้เธอมีชื่อเป็นหนึ่งในสามศิลปิน ที่มีคะแนนนำสูงสุดในสาขาบันเทิงของ อสมท Thailand Top World สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดร่วมกับไทยรัฐ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นท่ามกลางศิลปินชื่อดังท่านอื่น ๆ และทำให้เธอมีโอกาสครั้งสำคัญที่จะได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดณไทม์สแควร์ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา นี่คือภาพสะท้อนของความฝันอันยิ่งใหญ่ และศักยภาพที่พร้อมจะก้าวไปสู่เวทีระดับโลก แต่ว่าบนเส้นทางที่สว่างไสวนี้ ก็มีเงาของความท้าทายทอดทาบอยู่เช่นกัน บทพิสูจน์ที่ต้องเผชิญ เมื่อชื่อเสียงมาพร้อมกับแรงกระทบ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ย่อมต้องแลกมากับบททดสอบที่หนักหน่วง หนึ่งในผู้ใหญ่ที่เคารพ ซึ่งน้องต้นข้าวเคยเรียกว่าปู่ และเป็นคุณพ่อของครูพี่หม่อน ได้ให้มุมมองที่ลึกซึ้งว่า การที่เด็กคนหนึ่งโด่งดังเกินวัย ย่อมต้องเผชิญกับแรงกระทบที่มากกว่าคนทั่วไปเป็นธรรมดา สิ่งที่เธอต้องเจอไม่ใช่แค่คำชื่นชม แต่ยังรวมถึงความอิจฉา การกลั่นแกล้ง และคำเหน็บแนมถากถาง ซึ่งเป็นความจริงที่คนมีชื่อเสียงทุกคนต้องเผชิญ ท่ามกลางแรงกดดันเหล่านี้เอง ที่คำสอนและกำลังใจจากผู้มีประสบการณ์ กลายเป็นเข็มทิศนำทางที่สำคัญที่สุด เข็มทิศนำทาง สี่ ข้อคิดเปลี่ยนคำวิจารณ์เป็นพลังใจ คำแนะนำจากคุณปู่ของน้องต้นข้าว ไม่ได้เป็นเพียงคำปลอบใจ แต่เป็นบทเรียนล้ำค่าที่สามารถกลั่นกรองออกมาเป็นข้อคิด สี่ ประการ ที่เยาวชนทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้ เพื่อเปลี่ยนทุกคำวิจารณ์ให้กลายเป็นพลังใจได้ หนึ่ง ร้องไห้ได้ แต่ต้องลุกขึ้นสู้ต่อ การยอมรับความเสียใจไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ สิ่งสำคัญกว่าคือ หลังจากที่น้ำตาแห้งแล้ว เราต้องมีพลังลุกขึ้นเพื่อเดินต่อไปข้างหน้า อย่าจมอยู่กับความเศร้านานเกินไป สอง ใช้ผลงานพิสูจน์ตัวเอง แทนที่จะเสียเวลาไปกับการโต้เถียง คุณปู่ชี้ให้เห็นความจริงว่า ผู้ที่เอาแต่ริษยาและวิจารณ์ผู้อื่น มักจะไม่ก้าวไปไหน วิธีโต้ตอบที่ดีที่สุดจึงไม่ใช่คำพูด แต่คือการมุ่งมั่นสร้างผลงานให้ยอดเยี่ยม เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเรายืนอยู่สูงกว่าคำพูดเหล่านั้น สาม เรียนรู้และสู้ต่อไป ทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคือบทเรียนอันล้ำค่า การไปถึงจุดสูงสุดหรือการเป็นแชมป์นั้นอาจไม่ยากเท่ากับการรักษามาตรฐาน และยืนหยัดอยู่บนจุดนั้นให้ได้ จงเรียนรู้จากทุกความผิดพลาด และสู้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง สี่ ความสำเร็จไม่ใช่ของเราคนเดียว มุมมองนี้มาจากตัวของน้องต้นข้าวเอง ที่มองว่าหากเธอได้ขึ้นบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์ความสำเร็จนั้นไม่ได้เป็นของเธอคนเดียว แต่เป็นของแฟนเพลงและวงการเพลงลูกทุ่งไทย แสดงให้เห็นถึงความถ่อมตน ความกตัญญู และความรับผิดชอบต่อผู้ที่คอยสนับสนุนเธอเสมอมา เธอยังกล่าวเสริมด้วยความถ่อมตนว่า แม้ชาวโลกอาจจะสงสัยว่าเด็กคนนี้คือใคร แต่สิ่งที่เธอภาคภูมิใจที่สุดคือ การได้เป็นตัวแทนนำศักดิ์ศรีของแฟนเพลง และวงการเพลงลูกทุ่งไทยไปสู่สายตาชาวโลก บทเรียนและข้อคิดเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้น้องต้นข้าวมีจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่กว่าเดิมที จากต้นข้าวสู่แรงบันดาลใจของทุกคน เรื่องราวการเดินทางของน้องต้นข้าวสุปรียา ไม่ใช่เรื่องราวความสำเร็จของศิลปินคนหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ทรงพลัง ขอให้เรื่องราวของเธอเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า ทุกอุปสรรคคือโอกาสในการเติบโต และทุกความฝันนั้นเป็นไปได้ หากเรามีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ชีวิตของน้องต้นข้าว สอนให้เรารู้จักความอดทนในการเผชิญหน้ากับปัญหา การไม่หยุดพัฒนาตนเองเพื่อให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ และที่สำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นแรงผลักดัน จงใช้ทุกคำวิจารณ์เป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนให้ตัวเราแข็งแกร่งขึ้น และก้าวไปข้างหน้าอย่างภาคภูมิใจ บนเส้นทางของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ